แม่รู้แล้วว่าไม่ใช่ของเองอะ แล้วมันของใครเองพาใครมานอน
แล้วเบจะรู้ไหม
เองพาใครมานอน
เบไม่ได้พาใครมานอน
ไม่ได้พาใครมานอนแล้วเสื้อในนี่ของใคร
ไม่รู้
ฮะ
เบไม่รู้
กลางค่ำกลางคืนอะพาใครมานอน
ไม่ได้พาเข้ามา
แล้วมันมีเสื้อในได้ยังไง
ก็ไม่รู้ไม่เอามายัดไว้หรือเปล่า
แล้วแม่จะมายัดไว้ทำประใส่อะไรเอาไว้ข้างซอกหัวเตียง จะยอมรับไหมหืม
ไม่
จะพูดไม่พูดว่าพาใครมา
โอ้กูเบ็ดไม่รู้ จะให้ไปทำไงเนี่ยไม่มีอะไรอธิบายหรอก
ไม่ อ่ะแล้วมันมาอยู่ในห้องเองได้ยังไง
ไม่รู้
เจอกรู <laughs> วันนี้ก็อยู่กับแม่ปุ้มนะจ๊ะวันนี้ฉันมีเรื่องมาแกล้งสองพ่อลูกนั้นแล้วนะจ๊ะ แทนแทน วันนี้จะใส่ลายอีเบะว่าแกพาใครมานอนที่บ้านตอนที่แม่ไม่อยู่เอาใครมานอนเอาผู้หญิงที่ไหนมานอนทำอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> จะบอกว่าเสื้อในตัวเนี้ยแม็กไม่เคยเห็นปุ้มใส่มาก่อนเพราะฉะนั้นมันจะจับไม่ได้แน่นอนว่าเป็นของปุ้มเออเพราะว่าปุ้มซื้อมาแบบนานนาน มองอะไรไอ้ดำ <laughs> ก็คือเราจะใส่ร้ายมันนั่นแหละว่ามันพาผู้หญิงที่ไหนมานอนทำไมมีเสื้อในตกอยู่ในห้องเพราะว่าปกติแล้วปุ้มจะเป็นคนทำความสะอาดห้องลูกใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้องไปเก็บไปกวาดมั่งแหละเพราะว่ามันไม่เคยทำเลย โอ้ยเนี่ยเรามีลูกชายมันก็จะอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนไปเริ่มแผนการกันเลยดีกว่า ฮ่าฮ่า เจอกรูก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้มด้วยนะจ๊ะไปเริ่มแผนการกันเลย
Day two.
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเรามาหาที่ เอาไว้ตรงไหนดีทุกคน เอาไว้บน เอาไว้ข้างๆซอกๆเตียงมันดีกว่าดูห้องก็จะรกที่หลับที่นอนก็ไม่เคยพับผ้าห่มผ้าห่มไม่เคยพับกล้องมันส่องไม่เห็น โอ้โห เอาไว้ข้างซอกหัวเตียง ตอนนี้สองพ่อลูกนะมันไปซื้อน้ำแข็งอยู่ทุกคนเดี๋ยวพอกลับมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเลยจะแกล้งว่าจะมาทำความสะอาดเก็บกวาดนู่นนี่นั่นแล้วก็จะวักเลยพาใครมานอนทำแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> นี่เขามีรูปสาวบนที่นอนด้วยนะเห็นไหม นี่นี่หันมาทางนี้จากกล้องหันมาทางนี้ค่ะอันนี้ใช้แบบไอตัวแบบหมุนตามตัวอัตโนมัติเฮ้ยไม่ค่อยจะเสถียรเห็นไหม เขาก็จะมีรูปแม่วางอยู่บนหัวนอนด้วยนะ เออ ไม่ใช่อะไรหรอกห้องแม่มันเต็มก็เลยมาฝากไว้ห้องลูก
พ่อ อย่างร้อนเลย ประเทศไทย
ไปไหนกันมา
อะ
ไปไหนกันมา
เรื่องของฉันเนี่ย
three twenty-eight A M
เบสนี่ห้องหับนี่แม่บอกให้กวาดไม่กวาดเลยนะดูสิเนี่ยขี้ดินขี้ดอนเต็มห้องเลยมีแต่เศษดินขนหมาก็เต็มโอ้โห ผ้าหงผ้าห่มก็ไม่พับ เบส มานี่สิ
Twelve o'clock midnight.
อันนี้อะไร
อะไร
เนี่ยอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงเดินมาดูซิว่าอะไร
ไม่รู้ไม่ดำ
เนี่ยอะไร
ใช่ไหม
แล้วของใคร
ไม่รู้มันมาอยู่ในห้องเบสได้ไง
แล้วของใครล่ะ
ไม่ของเบส
แม่รู้แล้วว่าไม่ใช่ของเองอะ แล้วมันของใครเองพาใครมานอน
แล้วเบสจะรู้ไหม
เองพาใครมานอน
เบสไม่ได้พาใครมานอน
ไม่ได้พาใครมานอนแล้วเสื้อในนี่ของใคร
ไม่รู้
ฮะ
เบสไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงแล้วมันอยู่ในห้องเองเบส
เบสไม่รู้อะ
อะไร
หมายความว่ายังไง
อยู่ในห้องเบส
เนี่ย เสื้อในเนี่ยอยู่ในห้องมันเนี่ย
ของเธอหรือเปล่า
จะมาของฉันได้ไงเธอเคยเห็นฉันใส่แล้วตัวเนี้ยฮะ
ไม่ใช่กัน
ฉันไม่เคยมี พาใครมานอนเบส
ไม่ได้พาใครมานอน
เอาดีๆ
แม่ก็อยู่บ้านตลอด
แม่จะอยู่บ้านตลอดอะไรแม่ไปอยู่บ้านตั้งหลายวันแม่เอาไปกับป้าแนนตั้งหลายวัน ตั้งสามสี่คืนเองก็พาใครมานอน
ไม่ได้พาใครมานอนถามยาย
ยายเวลายายหลับยายก็ปิดห้องกลางค่ำกลางคืนพาใครมานอน
ไม่ได้พาเข้ามา
แล้วมันมีเสื้อในได้ยังไง
ไม่รู้แม่เอามายัดไว้หรือเปล่า
แล้วแม่จะมายัดไว้ทำภาษาอย่างอะไรเอาไว้ข้างซอกหัวเตียง
เองพูดความจริงนะไอ้ตูดของใคร
พูดจริง ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
บอกมาว่าพาใครมานอน
ไม่ได้พามาหน่อย
มันทำอย่างนี้มันใช่ไหมเนี่ยเบสฮะ
ไม่ได้พามาแล้วบอกว่ายังไงอ่ะ
แล้วเสื้อในใคร
ไม่รู้
ของใครตูด
ดูดิว่าของใคร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ยอมรับมา
ไม่ได้พามา
พาใครมานอน
พาใครมา
ไม่ได้พามาจริง
แล้วเอ็งยิ้มทำไม
บอกดีๆบอกกันดีๆบอกคุยกันดีๆพาใครมานอน
มันใช่ไหมมันใช่เรื่องที่จะทำ
ไม่ได้พามา
หืม
ไหม
ไม่ได้พามา
ไม่พามาแล้วมีได้ไง
ไม่รู้
เจอกรู
พูดความจริงเบสอย่าเป็นเด็กหัดโกหกสิ
เออ เด็ดพูดจริง
ป้าบอกป้าคุยแล้วใช่ไหมว่ามีอะไรอย่าบอกกันตรงๆมีอะไรอย่าพูดความจริงอย่าโกหกกัน
อือฮึ เด็ดไม่ได้โกหกนะ
ฮะ
เด็ดไม่ได้โกหกพิสูจน์ได้
เป็นผู้ชายนะถ้าพาใครมานอนนะบอกกันตรงๆนะไม่ใช่ว่ามาแอบพากันมานอนไม่ใช่ว่าเห็นยายนอนหลับแล้วก็ตอนกลางคืนพาแอบกันมานอนไม่เอานะเบส
ทำไม
แล้วมันยิ้มทำไมเนี่ยไม่ได้พาใครแล้วยิ้มทำไม
อืม
ฮะ
ก็เบ็ดไม่รู้
อ้างอยู่คำเดียวว่าไม่รู้ไม่รู้พูดอยู่คำเดียวเลย
อ้าวแล้วเบ็ดจะรู้ได้ไงอ่ะ
นี่ป้าจะ บอกนะป้าที่ป้ากับแม่ถามเนี่ยว่าของใครเนี่ยคือถ้ามันมีเหตุการณ์ ถ้าเองพาเขามานอนที่บ้านเนี่ยแล้วถ้าเขาเอาพ่อแม่มาเนี่ยเองจะทำยังไงเองคิดบ้างหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือว่าเอาแค่ความสนุกความอันนี้
เบ็ดไม่ได้พาใคร เบ็ดไม่ได้พาใครมานอน
แน่ใจ
แน่ใจ
ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นมาจะเป็นยังไงฮะตูด
เบ็ดก็เบ็ดไม่ได้พาใครมานอน
พูดให้มันรู้เรื่อง ยอมรับมา
อันนี้คือการลนแล้วเองอ่ะ
จะให้ยอมรับอะไรอะเบ็ดไม่ได้พาใครมานอน
ถ้าไม่ได้พาใครมานอนแล้วนี่มันของใครฮะนี่มันของใคร
จริง จะรู้ไหมเนี่ย
บอกมาดๆ
เอ็งีโตเป็นหนุ่มแล้วนะเบสนะอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้นะ
ถ้าไม่ใส่อะไร
ก็เนี่ยอะไรแล้วมาโกหกแม่ทำไมไม่ได้พาใครมานอนแล้วมันจะลอยมาได้เหรอ
โกหกอะไร
ยอมรับความจริงตูดมีอะไรคุยกัน ไม่โกหก
ไม่รู้จะยอมรับอะไรไม่มีอะไรยอมรับ
จะยอมรับไหมหืม
ไม่
จะพูดไม่พูดว่าพาใครมา
โอ้กูเบ็ดไม่รู้ จะให้ไปทำไงเนี่ยไม่มีอะไรอธิบายหรอก
ไม่ อ่ะแล้วมันมาอยู่ในห้องเองได้ยังไง
ไม่รู้
ป้าให้พูดอีกทีนึง
ไม่ได้พาใครมายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
มันแมนหน่อยนะกล้าทำกล้ารับนะตูด
แล้วถ้าพามาเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาพ่อเอาแม่มาที่บ้านเนี่ยจะทำยัง
อ่ะฮะ
เออ
ไงฮะเองอย่ามาโกหกอย่างนี้นะ
ไม่ได้พาใครมาเลย
จำไว้นะอย่ามาได้พาใครมานอนแบบพ่อแม่ไม่อยู่แล้วโอ้โหพาสาวเข้ามานอนในบ้านอ่ะถ้าเขามาเอาเรื่องจะทำยังไงตัวเองโตเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่เคยพามา
แล้วนี่มันคืออะไรบอกแม่มา
เสื้อใน
เสื้อในและของใคร
ไม่รู้ ไปจะรู้ได้ไง ไม่ได้พาใครมาเลย
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ว่า
ระวังจะเป็นเหมือนป้ามึงนะ
ไม่ต้องมาโยงหรอก
เค้นลูกเธอเลยลูกชายเธอจัดการเอาเอง
ไหนคุยดีนั่งนี้ หน้าตามีพิรุษนะเราอะแน่ใจนะว่าไม่ได้พาใครมา
แน่ใจ
ไม่ได้ว่ามีแอบพาใครเอามานอนนะ
ไม่มี
ตอนกลางคืนป้าไม่อยู่แม่ไม่อยู่อยู่แต่ยายอย่างเงี้ย
ไม่มี
แล้วก็แอบเปิดประตูให้เขาเข้ามาไม่มีไหม
ไม่มี
มีก็ยอมรับนะเบสป้าจะบอกว่าเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ประสบการณ์ตรงเนี่ยป้าไงเข้าใจป่ะ
ป้ามึงกับประสบการณ์เยอะ ทุกเรื่อง
จะต้องเสริญนะเขาสอนลูกอยู่บอกถามเนี่ยอันนี้คือเค้นแบบว่าคุยกันไม่ใช่ว่าไปด่าแวบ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 ใครมันจะกล้าบอก
ทำไมล่ะ มันก็ต้องเค้นมันก็ต้องด่าด้วย
เออก็เค้นเนอะก็ใช่อยู่
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ด่า
ให้ ก็ด่าตะพืชอย่างเงี้ยใครไม่จะกล้าบอกว่าถามจริงเถอะยังไม่ทันได้บอกเลยด่า
เป็นยังไงสรุปเนี่ยเอาพาใครมา
ไม่ได้พามา
แน่ใจ
แน่ใจ
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าอะไรป้ากับแม่เป็นห่วงใช่ไหมเวลาเองพาใครมานอนแล้วตื่นเช้ามามีคนมาหน้าบ้านเอาตำรวจมาทำยังไงเองอายุเท่าไหร่อยู่เลย
จับเข้าคุกไปเลย
เข้าคุกไม่ได้ยังไม่สิบแปดเลย
สถานพินิจได้อยู่
ใช่
เออยังจะรู้ดีอีกเนี่ยมันเถียงเงี้ยหมายความว่าไงแสดงว่ามันพามาใช่ไหม
ไม่ได้พามา
รู้ดีซะด้วย
ใช่พี่ก็ไม่ใช่คุกใช่ไหม
อยากเข้าหรือไง
ไม่ ก็เพราะไม่พามาไม่ได้พามาไง
แล้วของใคร
ไม่กลัว
สรุปของใคร
ก็ไม่ ไม่รู้
แมนมันแมนเลยนะ
อือฮึ
ของใคร
ไม่รู้
กล้าทำกล้ารับ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่มี
ไม่มีไม่พามาเลย
แล้วมาเต้นอะไรมาคุยกับลูกเห็นถามใช่ว่าว่าลูกมาจากไหน ว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใช่อะไรมันก็เอามาจากไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละจะมาจากไหนล่ะ
เบสแปลว่าไม่ใช่หรอกเนี่ยเพราะเองพูดจริงแล้ว
อะไร
ฮ่าเห็นไหม
ถ้าห้าอะไรล่ะเสื้ออะไรมันอยู่ในห้องเองมันก็ต้องเป็นของเองนั่นแหละจะเป็นของใครไปได้
วันนี้เบ็ดออกจากห้องยังไม่ได้เข้าห้องสักรอบเลยนะ
ก็จะไปรู้ไหมล่ะมันทิ้งไว้ตั้งแต่วันไหนล่ะ
อ้าวเบ็ดจะไปรู้ได้ไงเบ็ดไม่เคยพาใครมาแม่หรือเปล่าเอามายัดอะ
เออป๋าว่าแม่เอามายัดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เต้นเนี่ย
อะไรก็เต้นทำไมมีความสุขไม่ได้เหรอเต้นไม่ได้เหรอ
มีความสุข มีความสุขเมื่อกี้ยังจะด่าลูกตะเพิดอยู่เลยมามีความทรงความสุขอะไร
เนี่ยแล้วห้องหามาบอกให้กวาดให้อะไรเนี่ยก็ไม่เคยกวาดดูได้ขี้ดินเป็น
ป๋าว่าไม่
ไอ้นี่เลยแล้วก็ที่หลับที่นอนเนี่ยทำไมไม่รู้จักพับเนี่ยในขี้ฝุ่นบนหัวเตียงเนี่ยแล้วเสื้อผ้าก็ไม่ซักมึงหนูล่ะกางเกงในเก็บมาก็ไม่พับทำไมไม่เอาเข้าตู้ให้มันเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยโต๊ะเครื่องสำอางเนี่ยดูครีมดูที่ทาตะกะลงตะกะแลนี่แก้วน้ำนี่ขวดแฟนต้าเนี่ยอะไรวางให้มั่วไปหมดเลยเนี่ย
ซัก
ทุกอย่างจะดีเอง
ใช่ไหมที่มาวางอย่างเงี้ยบอกอยู่ให้เก็บให้กวาดให้ถูให้อะไรทำไมถึงไม่ทำเนี่ยฮะมันใช่เรื่องหรือเปล่าดูดูนี่เนี่ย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 เต็มเลยเนี่ยเต็มเลยทำไมไม่เก็บไม่กวาดขี้ฝุ่นนี่ได้แทบจะปั้นควายได้ตัวหนึ่งแล้ว
มันลงที่นอนแล้วเนี่ย
ทำไมไม่รู้จะเก็บจะกวาดกันเฮ้อ
ป้าว่า อันนี้ของแม่มึงป้าว่านะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ชัวร์ถ้างั้นอ่ะ แม่มึงแน่
แย่มากเอามายัด
เออนิสัยเสีย ทีนั้นก็มาทำมาโอ้โหนี่พอจับได้แล้วเป็นไง
ใช่ หนีเลย
ด่ากบเกลือนเดินหนีเธอ
อืมหนีเลย
มานี่เลยนะ
ใส่ร้าย
ไป
แย่มาก
ไม่
มานี่เลย
มีอะไร
เธอมาใส่หลายลูกฉันเหรอฮะ
ไม่ได้ใส่ร้ายฉันใส่ร้ายตรงไหนเนี่ยฮะฉันใส่ร้ายตรงไหนเนี่ยเห็นไหม
เอามายัดนี่ยัดของนะ
ว่าห้องมัน
เนี่ยยัดเธอยัดยัดของเลยนะนี่
เนี่ยมีอะไรที่ฉันใส่ร้ายบ้างเห็นไหมเนี่ยว่ามันไม่เก็บกวาดเนี่ยขี้ฟงมันก็ขี้ฟงขี้ฝุ่นมันก็ไม่
เรื่องนั้นนะไว้ที่หลังเอาเรื่องนี้ก่อน
เนี่ยน่ะเสื้อผ้ามันก็ไม่ซักเนี่ยกางเกงในมันก็ไม่พับฉันใส่ร้ายมันตรงไหน
เนี่ยเรื่องนี้ก่อน
ใช้ผ้าซักแล้ว
มานี่เลย
อะไรไม่ได้ใส่ร้าย
แล้วมาใส่ร้ายลูกทำไม
ใช่
อืมไม่ได้ใส่
ใส่ร้าย
ไม่ไม่ไม่
มา มานี่เลย
ไม่ ไม่ได้ใส่ร้าย
ใส่ร้าย
เนี่ยใส่ร้ายลูกทำไมนิสัยไม่ดี
ใส่ยัดของ
ของใครไม่ใช่ของฉัน
ยัดของแม่ยัดของ
น่าจะใช่อ่ะ นั่นไงชัดเจนเจ๋มเจ๋ว
อ้าวมันก็จะได้รู้ไงว่ามันน่ะจะพาใครเคยพาใครมาหรือเปล่ามันจะได้หยุดไงจะก็เป็นการเค้นมันในตัวไง ว่ามันเคยพาใครมานอนหรือเปล่า
เธอเธอทำให้ฉันดูไม่ดีนะ
ขี้หมู
ดูไม่ดีเรื่องอะไร
ฉันน่ะจะฉันว่าลูกไง
อ้าวมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องสั่งสอนกันอยู่แล้วปะไปและรำคาญ แค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย
อย่างไรวันนี้ยังดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
แม่กวาดกวาดห้องให้สะอาดยัง